ยะมั่ว ครัวอิหยัง
ไส้ย่างน้ำจิ้มแจ่วเจ้าวันนี้ วันนี้เราจะมาทำไส้ย่างกัน อันนี้ก็จะเป็นไส้กลางที่ต้มสุกแล้วค่ะ เราก็จะไปซื้อที่ร้านขายเนื้อหมูค่ะ เราก็จะมาทำการล้างใส่เกลือ แล้วก็ขยำขยำ แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูอีกนิดนึง เพื่อไม่ให้แบบความคาวความอะไรนะคะ ความขม เราก็จะบีบๆไป แล้วก็จะมาปรุงใส่รสดี ซอสหอย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วจะนำไปย่างค่ะ แต่นี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันก่อน เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ พริกป่น คนให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วเพื่อความอร่อย ไม่มีไม่ได้เลยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วต้องมีข้าวคั่ว ตามด้วยผักชีก็จะเป็นอันเสร็จค่ะ เราก็จะนำไส้ไปย่างกันเลย เราก็จะย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เราก็จะตั้งเวลาไว้ตามที่เราต้องการค่ะ อยากได้แห้มได้อะไร อันนี้ก็จะเป็นไส้ย่างที่สุกแล้ว เราก็จะมาทำการตัดกันเลย มาค่ะ มากินกันค่ะ ไส้ย่างกับน้ำจิ้มแจ่วโท้เหมาะขนาดค่ะ